ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมช่องอาอิ๋ง Youtube จ้า มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ประมาณเนื้อที่ก็ประมาณ 4 ไร่เนาะค่ะ เป็นสวนของน้าของช่องอิ๋ง YouTube เองจ้า เพิ่นมาปลูก เพิ่นมาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านพอดีค่ะ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาติดตามสวนบักพร้าวน้ำหอมสวนนี้เนาะจ้า น่ะ ค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านของอาอิ๋งเองเนาะจ้านี่ ตรงนี้คือบ้านของอาอิ๋งนะคะ ค่ะ หน้าบ้านค่ะ ปลูกอยู่หน้าบ้านพอดีเนาะค่ะเนาะ ปลูกเป็นแถว เดี๋ยวเฮาเบิ่งได้มีจักประมาณจักคู่ค่ะ มะพร้าวน้ำหอมค่ะ สั่งมาจากอัมพวาค่ะ อยู่ประมาณ 11 แถวค่ะ แถวหนึ่งยาวเหยียดไปพุ้นก็ประมาณ 25 ต้นค่ะ มะพร้าวน้ำหอม เพิ่งจะปลูกได้อยู่ประมาณ 3 อาทิตย์ค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่นใส่แกลบดำค่ะ ค่ะ นี่เป็นขี้มันสำปะหลังค่ะ นี่ขี้มันค่ะ เพิ่นก็จะมาผสมคลุกเคล้าเข้าหากันก่อนค่ะ ไปรองก้นหลุมเนาะค่ะเนาะ นี่ โอ้ นะคะ สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม ต้นเขียวสดใสจ้า รองพื้นด้วยแกลบดำค่ะ แล้วก็ขี้มันค่ะ ขี้มันสำปะหลังค่ะ จำพวกที่เปลือกมันพวกอีหยังนะคะ เพิ่นคลุกเข้าหากันเนาะค่ะ ที่พาไปเบิ่งเมื่อกี้เนาะ แล้วฮะนี่ก็อยู่ประมาณ 3 อาทิตย์เด้อจ้านี่ เพิ่นก็เริ่มใส่ปุ๋ยขี้ไก่ค่ะนี่ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เด้อค่ะเด้อ กำลัง เนี่ย กำลังจะแตกยอดแล้วค่ะ งามค่ะ ระบบน้ำค่ะ สวย เดี๋ยวสิจับตามองเรื่อยๆเนาะค่ะ ว่าสวนมะพร้าวน้ำหอมสวนนี้ จะงอกงามส่ำใดเนาะค่ะเนาะ คิดว่าน่าจะใช้ได้โอเคค่ะ มาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นดินทราย ปลูกมะพร้าวน้ำหอมจะเป็นอย่างไร อยู่หน้าบ้านของอาอิ๋งเลยจ้านี่ เลยพามาชมเนาะค่ะเนาะ เจ้าของสวนก็อยู่ต่างประเทศนู่นล่ะค่ะ อยู่เมืองนอกเนาะ กะบั้นปลายชีวิตกะเลยให้ญาติให้ตาลาวมาปลูกบักพร้าวน้ำหอมไว้ให้ค่ะ เพิ่นมักบักพร้าว เพิ่นมักกินบักพร้าว เพิ่นก็เลยปลูกบักพร้าวค่ะ ค่ะ พามาชมก่อนเด้อ ยังบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างดีปานใดค่ะ มื้อนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องอิ๋ง Youtube แหน่เด้อจ้า ลาไปก่อนค่ะ คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ